สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับกับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ผมมีรถกระบะตอนเดียว นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ มานำเสนอครับ โอ้โห ชึ่งเดียวครับแจ๋วมากครับ นะครับดูเอาแล้วกันนะครับ แจ๋วสุดๆครับคันนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ดันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบน้ำกันครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมสีโดยรอบก่อนเลยนะครับ นี่ครับ บิ๊กเอ็มของเรานะครับคันนี้ สีสวยมากๆเลยนะครับ สวยจัด สวยฉ่ำ นะครับ เป็นไงครับ โอ้ ครับชมความสวยงามเขากันเลยนะครับ ฝาท้ายสวยๆเลยครับ สวยจริงๆครับคันนี้ หนีไม่ออกเลยครับ ความสวย ครับฟังเสียง บางๆนะครับ ครับ ตะเข็บรอยต่อสวยครับคันนี้นะครับ ค่อนข้างจะเดิมโรงงานเลยนะครับ สีนะครับ ซอกต่างๆสวยมากครับ ลงกระบะนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับ ซอกเดิมเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับ ท้ายเดิมเลยนะครับ มีแผลตรงนี้นิดนึงครับเนี่ย ที่เดียวครับ ซอกเดิมเลยนะครับ หลังคาสวยครับ ชมภายในก่อนเลยครับ ประตูสวยครับคันนี้นะครับ ขอบประตูสวยครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับเบาะหนังนะครับ ทาสีนะครับ14 กุมภาพันธ์ 66นะครับ สีนะครับ เพดานสวยครับ นี่ครับ หลังเบาะสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ บิ๊กเอ็ม ไปดูฝั่งนู้นครับ นานๆทีนะครับจะเจอรถกระบะตอนเดียวที่สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะเจอแบบโทรมๆหน่อยครับ ครับเบาะไม่มีขาดนะครับ วงกบสวยครับ หลังเบาะฝั่งนี้นะ สวยมากๆครับคันนี้นะครับ นี่ครับพักแขนนะครับ คันนี้ไมล์ 209,000นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้นะครับ เราไปชมห้องเครื่องกันนะครับ นี่แผงประตูนะครับ มีปะตรงนี้มาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่น่าเกลียดครับ มาดูขุมพลังนะครับ นี่ครับ ขุมพลัง BD 25นะครับ ฝาแดงนะครับ นี่เป็นแดงหยาบนะครับ สวยมากครับคานหน้านะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนครับ เก็บเดิมเลยนะครับ นะครับซอกสวยครับ ซอกสวยมากนะครับคันนี้ นะครับเพจเขามีให้ดูครบนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ไม่หนักนะครับคันนี้ ค่อนข้างเบาครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เงียบมากแล้วคันนี้ โอ้โห ชึ่งเดียวครับแจ๋วมากครับ เงียบเลยครับติดมันเงียบเลย นี่ครับ โอ้ อันนี้นะครับสภาพเครื่องผมให้ 100% เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ดันเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวมาดูระบบน้ำนะครับ ใส่น้ำยาหล่อเย็นมาพร้อมครับ ป้องกันหม้อน้ำเป็นสนิมนะครับ ทางไกลสบายแน่นอนครับ ไม่มีปัญหาความร้อนครับ รับประกันให้เลยนะครับ ซื้อไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบขับขี่ดูนะครับคันนี้นะครับขี่ดีมากๆนะครับ ไปครับ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังนะครับผม ไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับผมไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะครับ ครับผมพามาทดสอบขับขี่นะครับ กระบะตอนเดียวนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ ปี 34พวงมาลัยธรรมดาครับ อันนี้นะครับ ภายในนี่เงียบมากเลยนะครับ เงียบแบบไม่น่าเชื่อเลยครับแบบโอ้โห ยังสภาพยังมีขนาดนี้อยู่นะครับ นี่ครับ จะมีเกจเครื่องยนต์นะครับที่ ค่อนข้างที่จะงอแงหน่อยครับขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งครับ เกจน้ำมันใช้ได้นะครับ เกจความร้อน ใช้ได้ครับ ความเร็วรอบรถนะครับใช้ได้ครับ นี่ครับ ดูนะครับตอนนี้ แอร์เย็นเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ขี่ดีมากๆครับคันนี้นะครับช่วงล่างดีมากครับ สีสวยนะครับรถไม่เคยชนหนักแน่นอนครับ เอกสารเราครบถ้วนนะครับผม เซ็นโอนลอยมาแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ดำเนินการเอาชื่อตัวเองเข้าได้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาในการโอนนะครับผมเรารับผิดชอบซื้อคืน 100% เต็มครับผม การันตีจากเรานะครับ อันนี้เป็นบิ๊กเอ็มฝาแดงหยาบนะครับอัตราเร่งดีมากครับคันนี้นะครับ ช่วงล่างดี ยางยังดีครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ผมเช็คระบบต่างๆให้แล้วนะครับผม ระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างระบบเบรกอะไรนะครับผมเช็คให้แล้วครับ ไฟทุกดวงออกครบหมดครับ นะครับ ขับขี่ดีมากครับ ลูกค้าซื้อไปไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับรับเหมาก่อสร้างนะครับ ต้องนิสสันบิ๊กเอ็มเนี่ยครับ ขับนิ่งดีมากครับวันนี้นะครับ ระบบเบรกระบบคลัตช์ ใช้งานได้ปกติครับ เกียร์นี่ชิดๆเลยนะครับ แตรใช้ได้นะครับ ขับดีจริงๆครับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0881719773 ครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับผม ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับทางช่องทาง YouTube ครับผมพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับ เรามีรถให้เลือกชมอีกมากมายนะครับ ลองกดคลิกเข้าไปดูนะครับ ชอบหรือสนใจคันไหนนะครับก็กดเบอร์โทรศัพท์โทรมาสอบถามผมดูนะครับว่า คันนี้ยังอยู่ไหมคันนี้ขายไปหรือยังนะครับ แต่คันนี้นะครับผมภูมิใจเสนอจริงๆนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไปที่ 89,000 บาทนะครับ ราคานี้คุ้มๆแน่นอนนะครับ ใครได้ไปนี่โชคดีแน่นอนครับ คันนี้นะครับ ขนเงินเข้าบ้านแน่นอนครับ รถกระบะหลักหมื่นต้องพิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับสวัสดีครับ ขี่ดีจริงๆครับคันนี้นะครับ อัตราเร่งสุดยอดครับ นะครับดูเอาแล้วกันนะครับ แจ๋วสุดๆครับคันนี้นะครับ